สวัสดีครับผู้บริหารเนี้ยบ
สวัสดีครับผม
ผมคงจะเรียกคุณว่าเนี้ยบธรรมดาธรรมดาก็คงจะไม่ได้แล้วนะฮะ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ แหมเสี่ยเนี้ยบก็มีสูตรเด็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดจัดโอ้โห สูตรแน่น หรือว่าตัวแน่นครับ
ตัวแน่นครับผม
อ๋อ
ไม่ได้ใส่มา5 ปีอะ
อ๋อบักขึ้น
บักขึ้นครับผม
เล่นกล้ามบัก
อ้วนครับผม
อ๋อ
อ้วนครับผม
อ๋อ อันนั้นของผมอะฮะ
อันนี้ก็ firm ครับผม
firm
firm ครับผม
เพราะว่าได้น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มครับผม
ถ้าเกิดเราทานแต่ปลาเผาธรรมดาธรรมดาก็คือจะจืดชืด
จืดชื่นครับผม
แต่ได้น้ำจิ้มเด็ดจัดของ คุณเนี้ยบมาช่วย
ครับผม
ก็เลยดีวันดีคืน
ดีวันดีคืน
นะครับโอเคฮะ ผมอยากจะทราบเลยนะครับที่มาที่ไปของน้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดจัดครับผม
เราก็เปิดร้านขายปลาหมึกอยู่แล้ว
ยังเปิดอยู่ไหมฮะตอนนี้
ยังเปิด <laughs> ยังเปิดอยู่ครับผม
ขายดีเลยเนี่ยฮะวันละ2 ตันได้
2 โลครับผม
2 โล
ครับผม
บางวันก็
บางวันก็โลครึ่ง
โลครึ่ง <laughs> บางวันก็
ครับ ติดลบเลยครับ
<laughs> แต่เราเองก็ยังมีน้ำจิ้มสูตรเด็ดอยู่
น้ำจิ้ม ใช่ครับผม
โอเคครับเชิญต่อครับ
คือจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยคือวันนั้นที่ทำบุญบริษัทก็ทางเจ้านายได้สั่งปลาหมึกร้านเรามาย่างที่บริษัท
อย่าเรียกว่าสั่งดีกว่าเรียกว่ายัดเยียดขายกันดีกว่า
ยัดเยียดขายกันครับผม
ยัดเยียดขายกันว่าต้องสั่งปลาหมึกจากผมมานะครับเราก็เลยสั่งมานะครับ
ใช่ครับผม ครับ ครับ ก็สั่งมาเสร็จก็ ทุกคนได้ทาน แล้วติดใจในรสชาติของน้ำจิ้ม
อ๋อที่มาที่ไปแบบนี้นี่เอง
ใช่ครับผมทุกคนติดใจว่ามันอร่อยจริง คือทั้งออฟฟิศเนี่ยไม่โดนใครต่อว่าเลย
น้ำจิ้มเราดีจัด
ดีจัดครับผม
เพราะว่าตอนที่คุณเนี่ยกำลังจะกลับบ้านไปเนี่ย
ครับ
หมดเกลี้ยงเลย
เกลี้ยงเลยครับผม
แต่ว่าปลาหมึกเต็มคันรถ
<laughs> ใช่ครับผมทำมาเกินทำมาเกินครับ
<laughs> อ๋อทำมาเกิน
เกินกว่าน้ำจิ้มครับผม
อ๋อครับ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 
แล้วก็เจ้านายเนี่ยได้เล็งเห็น ถึงศักยภาพ ของน้ำจิ้มตัวนี้ที่ทำออกมา
ไม่ใช่ <laughs> ทุกๆคนในบริษัท
ก็น่าทุกคนในบริษัทเห็นก็จริงครับแต่ถ้าไม่มีเจ้านายก็จะไม่มีผลิตออกมา
คุณก็พูดเกินไป ผมไม่ได้เป็นเจ้านาย
ครับผม
คุณต่างหาก
ครับ
ผู้บริหารเนี้ย
ถ้าวันนั้นไอ้ตั๊กมันไม่เห็นเนี่ย ไม่เห็นศักยภาพของน้ำจิ้มเนี่ย
<laughs> อันเนี้ยดี
ก็คงไม่ได้ผลิตออกมาเพราะไอ้ตั๊กเขามีตังค์
<laughs> เรียกผมว่าเจ้านายอย่างเก่าดีกว่าครับผมมันดูกระดากกระดากยังไงไม่รู้นะฮะ
โอเค ครับผมเพราะเจ้านายเห็นแล้วว่ามันอร่อยจริงทุกคนชิมแล้วก็
ใช่ใช่
ชอบกันหมด
ใช่
แล้วเจ้านายก็ชอบด้วย เจ้านายก็เลยคิดว่า เราผลิตออกมาเป็นสินค้า อีกตัวหนึ่งของบริษัทไหม
ใช่
ใช่ครับผมก็เลยร่วมมือกันฝั่งผม มีไอเดียเรื่อง
สู
สูตรปรุงรสชาติของน้ำจิ้ม
ตรลับ
สูตรลับส่วนเจ้านายก็ลงทุนให้กว่าจะออกมาเป็นขวดนี้ได้เนี่ยใช้เวลา6
วัตถุดิบต่างๆ
เดือนแก้ไขปรับสูตรกันมาตลอดแก้สูตรน้ำจิ้มให้มันลงตัวที่สุด ให้เหมือนกับที่ขายหน้าร้านมากที่สุดครับผม
อ่า
ครับผมเพราะว่าสิ่งที่ใช้แต่ละอย่างเนี่ยมันเป็นของดีของที่ใช้การทำน้ำจิ้มทุกอย่างได้คัดสรรมาแล้วว่ามันมีหลายอย่างมากที่กว่าจะปรุงรสออกมาแบบนี้ได้เราจะไม่ใช่น้ำจิ้มเหมือนแบบทั่วๆไปที่แบบพริกอยู่ข้างล่างน้ำอยู่ข้างบนหรือว่าผสมแป้งให้พริกลอยขึ้นมาให้มันทั่วขวดอย่างนั้นอันนี้เราแก้สูตรกันอยู่6
อืม
รอบ
ครับ
แล้วทุกคนในออฟฟิศอ่ะจะได้ชิมกันหมด
อืม
พอมันแก้มาครั้งหนึ่งเราก็จะให้คนในออฟฟิศมาชิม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 
ครับ อืม
จนมันลงตัวครับผม
อืม
ก็เลยผลิตออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทครับผม
บางคนเนี่ยสงสัยว่า คุณได้ไปกรอกใส่อยู่หลังบ้านหรือเปล่า
ไม่ได้กรอกใส่อยู่หลังบ้าน
หาถังแบบถังเก่าๆแล้วคุณไปกรอกใส่ขวด
ครับผม อ๋อ
แล้วคุณมาทำเป็นเนี่ย แพคเกจจิ้งดีๆชัวร์ป่ะฮะ
ไม่เลยครับไม่เลยครับอันนี้ทาง ชัวร์ครับผม
ผมจะเสียหายได้นะครับ
<laughs> ชัวร์ครับผมชัวร์ครับ
ยังไงฮะช่วยชี้แจงหน่อยครับผม
เพราะคือเจ้านายก็ให้คนไปหาบริษัทมาเพื่อจะผลิตหาโรงงานเพื่อจะผลิต
ไปหาโรงงานดีๆมาทำ
น้ำจิ้ม ใช่
อืม
เพราะน้ำจิ้มตัวนี้จะมีอย. แล้วก็มีวันหมดอายุ
ครับ
อยู่ได้3 เดือนผ่านการพัชไลมาหมดแล้วสะอาดไม่มีพวกเชื้อโรคโดยเด็ดขาดไม่ได้ว่ากรอกหลังทำหลังบ้านแล้วมากรอกใส่ขวดขายไม่ใช่นะครับผมมันเป็นไปไม่ได้นะครับที่น้ำจิ้ม
อืม <laughs>
จะอยู่ได้แบบ3 เดือนโดยที่ไม่ผ่านการพัชไลเลยมันเป็นไปไม่ได้ครับผม
ประมาณนี้แหละฮะ
ใช่แล้วโรงงานที่เราไปหามาเนี่ยที่มาทำให้เราเนี่ย
อืม ครับ
ก็ได้รับ ISO 15,000 หรืออะไรเนี่ยครับผมประมาณนั้น คือเป็นโรงงานดีครับ
อืม
เป็นโรงงานที่แบบว่ามีคุณภาพ
ISO นี่คือ แล้วจะย่อมาจาก
จะลืม <laughs> จำไม่ได้แล้ว
ISO
ISO
เดี๋ยวนะฮะ คุณเป็นถึง ผู้บริหารเนี่ยคุณ
ครับผม
ไม่ทราบเลยฮะ
โอ้ยผมก็ท
ISO
<laughs> ำหลายอย่าง
ย่อมาจากอะไรฮะ
จำไม่ได้แล้วครับ
ถามจริงฮะ
ครับ จริงๆครับผม
อุ้ยตายแล้วเอ้า แล้วคุณมาขายน้ำจิ้มแต่ว่าคุณไปอ้าง
เดี๋ยว อันนี้ตัดออกใช่ไหม <laughs>
ISO ไม่ใช่
คือถ้าเอาไปเข้าเนี่ยพวกด่าเลยนะผลิตน้ำจิ้มยังไงไม่รู้ไอโอคืออะไร รู้ว่าคือเป็นมาตรฐานนะครับผม โรงงานมาตรฐานสากล
แต่ว่าโรงงานเขามี ISO
ISO ครับผม
แต่คุณไม่ทราบว่า ISO มันคืออะไร
มันคืออะไร ก็เราขับรถมาตลอดเราไม่เคยใช้ ISO ในการขับรถ
อ๋อ โอเค
ครับ
โรงงานจะมี ISO
ใช่ครับผม
อืม
มาตรฐานที่ผลิตน้ำจิ้มของทางเราออกมาสู่ประชาชนนะครับผม
ครับผม ครับครับครับ
ครับ
แพ็กเกจจิ้งล่ะ
โอ้โหแพ็กเกจจิ้งตอนแรก
ยังไง คุณนี่เรื่องเยอะมากเลยนะ ผมออกแบบมาให้คุณก็มาเปลี่ยนขวดเอ้ยขวดต้องอย่างนี้ต้องเห็นถึง เม็ดพริกต้องเห็นอย่างนี้อย่างนี้
ใช่ครับ
เรื่องเยอะนะครับ <laughs> ยังไงฮะแพ็กเกจจิ้งครับผม
ตอนแรก
ดีไซน์อีกฮะคุณช่วยชี้แจงหน่อยครับผม
ก่อนที่จะมาเป็นชื่อเด็ดจัดนะครับจะเป็นชื่ออ้ามาก่อน
<laughs>
อ้า กินแล้วอ้าคือเราก็ปรึกษากับเจ้านายครับผมว่าเจ้านายเอาชื่ออะไรดีครับ เจ้านายเขากินเสร็จแล้วอ้าก็บอกเอาชื่อนี้เลย ตอนแรกผลิตออกมาแล้วด้วย แล้วเป็นขวดแบนอ่ะเหมือนขวดสุรา เป็นขวดแบนเอ๊ะมัน เทก็เทออกลำบาก และชื่อก็อ้า
<laughs>
คือเขาเจ้านายไงเราก็เถียงว่าอ้าอ้าก็อ้าแล้วก็มาเปลี่ยนชื่ออีกทีเป็นเด็ดจัดนะครับผม
เด็ดจัด
เด็ดจัดครับผมตอนแรกใช้ขวดพลาสติกแต่ไปมาปุ๊บขวดพลาสติกรู้สึกว่าจะมีปัญหาในเรื่องเก็บ
อ่าครับ อืม
เพื่อยืดอายุ
อ่าใช่
ไม่เหมือนกับขวดแก้วครับผมด้วยที่ว่ามันไม่หนักด้วย
ครับครับ
การขนส่งก็จะน้อยลงแต่ว่าในการเก็บรักษาจะไม่ดีเท่าขวดแก้ว
ใช่ สั้นๆก็คือเนี่ยไอ้ขวดแก้วเนี่ยจะแพงกว่าขวดพลาสติก
แพงกว่าครับผมแล้วก็รักษาคุณภาพได้ดีกว่าครับผม
อ่า ครับ
เราตั้งใจผลิตกันมาเพื่อจะขายให้ประชาชนเนี่ยได้ชิมน้ำจิ้มที่มีรสชาติดีๆที่ผ่านพาสเจอร์ไรซ์ดีๆนะครับผม
ครับ สั้นๆเลยก็คือเราจะไม่มาย้อมแมวขายของกัน
ใช่ครับผมคือใช้แต่ของดีคือดูอย่างพริกเราเนี่ยแน่นขวดนะครับ
ครับ อืม
แน่นนะครับเนี่ยคือเทออกมานี่คือมีแต่ตัวพริกแล้วก็พวกน้ำปรุงรสต่างๆอย่างชัดเจนนะครับผม
อืม มีบางคนสงสัยว่าเฮ้ย มันใช่เศษกระดาษสีแดงๆหรือเปล่า เศษกระดาษอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไม่ใช่ครับผมพริกทั้งนั้นนะครับผมมีแต่ของดีๆครับของแท้ๆน้ำมะนาวแท้พริกแท้ทุกอย่างแท้หมดนะครับผม
พริกล้วนๆเลย แท้หมดเลย
แท้หมดเลยครับผม
ฟันคุณนะ
มีแค่สองซี่ที่ไม่แท้
อ๋อ
ที่เจ้านายทำให้ครับผมอะไรครับเนี่ย
โอเคฮะ <laughs> น้ำจิ้มนี่ก็คือใช้ของดี
ของดี
โรงงานผลิตก็ดี
โรงงานผลิตดี
ทุกสิ่งทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง
ใช่ครับถูกต้องตามกฎหมายครับ
สิ่งสำคัญก็คือมีอย.ด้วย
ใช่ครับผมตั้งใจ
นะฮะประมาณนี้
ผลิตนะครับไม่ใช่ว่าทำแบบสัวๆออกมากันนะครับตั้งใจกันจริงๆนะครับผม
ครับผม คุณเนี้ยบครับ
ครับผม
สงสัยเยอะเหลือเกินเลยนะฮะบางท่านสงสัยว่าเฮ้ยแล้วของคุณเนี่ยจะเก็บไว้ตามแบบท้ายกระบะหรือเปล่าฮะสต็อกของเพราะว่าคุณต้องขับรถไปส่ง
ครับผม
เพื่อน คุณแพ็ค ไว้หลังรถกระบะหรือเปล่า
เปล่าครับผม
คุณเก็บยังไง
คือทุกอย่างเนี่ยเราจะเก็บในโกดังที่อุณหภูมิก็ไม่น่าจะเกิน30 32 องศา
ครับ
เก็บในโกดังอย่างดีนะครับผม
อือฮึ
คือจะไม่ให้โดนความร้อนนะครับผม
ครับ
ตอนแพ็คส่งก็จะห่ออย่างดีใส่กล่องแพ็คส่งตามที่ลูกค้าได้สั่งซื้อกันไปนะครับผม
ครับ สั้นๆก็คือเชื่อถือได้
เชื่อถือได้ครับผม
เราอาจจะดูตลกโปกฮากัน
ครับ
ด้วยภาพลักษณ์
ครับ
แต่ว่าถ้าเรามาทำของขายกันจริงๆเนี่ย เราเองก็ไม่กล้าจะมาหลอกเขาหรอก
ใช่ครับผม
เพราะมันจะทำให้เราเนี่ยเสียชื่อเสียงกันได้
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นเราจึงทำนะฮะแต่ของดีๆออกมาขายนะครับ
ก่อนจะมานั่งยิ้มกันได้นี่เครียดมาตลอดนะครับน้ำจิ้มเอามาทดลองเมื่อไหร่ยังไงได้กันหรือยังสูตรนี้ได้ไหมสูตรนี้ได้ไหมปรับเปลี่ยนสูตรสุดท้ายไม่ได้กลับไปเปลี่ยนสูตรที่4ใหม่แล้วก็ปรับเพิ่มอีกรอบหนึ่งโอ้โหหลายรอบมากครับหลายรอบมาก
ครับ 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 โอเคฮะสุดท้ายนี้ขอฝากเลยครับผมน้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดจัดครับ
ฝากกันด้วยนะครับน้ำจิ้มเด็ดจัดนะครับก็จะมีขายในช่องทางออนไลน์นะครับติดตามข่าวสารกันได้ตลอดนะครับผม
ใช่ครับ นะครับ
ทุกช่องทางนะครับผม
โอเคฝากด้วยนะครับนี่
ครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดจัดนะครับเย้ มาแล้วครับน้ำจิ้มเด็ดจัดน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บเผ็ดเด็ดถึงใจเหมือนยกพริกยกมะนาวมาทั้งสวนจิ้มกับอะไรก็แซ่บใครลองต้องร้องว่าเด็ดจัดผลิตจากโรงงานคุณภาพคงความสดบรรจุความอร่อยในขวดงานนี้พร้อมส่งถึงมือทุกคนแล้วนะครับในราคา89 บาทอย่าพลาดความแซ่บกันนะครับ